เชิญคำถามที่หนึ่งครับเชิญฮะ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผม songkarn chitsuthipakorn สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต1จังหวัดนครสวรรค์พรรคประชาธิปัตย์ ก่อนอื่นผมเคารพในกติกานะครับผมจะทำทุกอย่างให้อยู่ในกติกาในเวลาที่สมควรนะครับ อันดับแรกนะครับ เรื่องที่ผมจะถามวันนี้ผมจะขออนุญาตถามท่านนายกรัฐมนตรีนะครับเกี่ยวกับเรื่อง ปัญหาของโครงการรับจำนำข้าวนะครับซึ่ง ขณะนี้เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่า หลายคนกำลังเป็นห่วงครับเรื่องน้ำท่วมนะครับแต่ ผมคิดว่ามีประชาชนส่วนใหญ่นะครับซึ่งเป็นเกษตรกรแล้วก็เป็นชาวนากำลังถูกลืมนะครับเพราะว่าประเทศนี้นี่ชาวนานั้นมีมากกว่า 80% ของประชากรนะครับแล้วขณะนี้เขากำลังเป็นความทุกข์กันนะครับหลายเรื่องนะครับผมทราบมานะครับ เมื่อวันที่ 22 นะครับที่ผ่านมา ท่าน นายกรัฐมนตรีนะครับโดยคณะรัฐมนตรีเนี่ยได้อนุมัตินะครับเห็นชอบในหลักการให้ธกส.เนี่ยกู้เงินนะครับในวงเงิน 269,160 ล้านบาทนะครับถ้าเมื่อมารวมกับเงินก้อนแรกที่รัฐบาลเตรียมไว้นะครับ รัฐบาลตั้งใจที่จะใช้ เงินกับโครงการนี้ถึง 359,000 ล้านบาท ซึ่งผมคิดว่าเป็นโครงการที่ใหญ่มาก แต่แล้วก็ใช้เงินมากนะครับเกือบจะเท่ากับงบลงทุนของ งบประมาณปีนี้เลยนะครับแต่ท่านประธานครับในทางปฏิบัติแล้วผมคิดว่า รัฐบาลนี้ ไม่ใส่ใจครับ ผมมีเรื่องที่จะถามอยู่3เรื่อง เรื่องแรกผมคิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่รัฐบาลหวังดี ประสงค์ดีแต่ไม่ใส่ใจความทุกข์ของชาวนาครับ ท่านประธานครับชาวนานะครับกว่าจะเอาข้าว ไปถึงโรงสีได้นะครับต้องต่อสู้อย่างน้อย3เรื่องครับ เรื่องแรกครับต้องต่อสู้กับภัยธรรมชาติครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นฝนแรงน้ำท่วมเพี้ยลง แล้วก็พันธุ์ข้าวไม่ดีบ้างนะครับต้องประคับประคองกันมาจน3เดือนกว่ามาถึงเดือนตุลาพฤศจิกาเพื่อจะนำข้าวไป ขายที่โรงสีหรือไปรับจำนำนะครับ นั่นคือภัยแรกที่ชาวนาต้องต่อสู้นะครับ เรื่องที่สองครับเขาต้องต่อสู้กับอะไรครับเขาต้องต่อสู้กับเครื่องมือของรัฐบาลครับ เครื่องมือของรัฐบาลคืออะไรครับ เครื่องมือรัฐบาลนั้นก็คือการใช้อุปกรณ์ต่างๆในการที่จะตรวจรับข้าวนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องวัดความชื้น เครื่องบดเพื่อจะดูปริมาณข้าวนะครับว่ามีกี่กรัม แล้วก็น้ำหนักของข้าวที่นำมาขายหรือมานำมาจำนำสามสิ่งนี้นะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าไม่ได้ตกอยู่ในมือของผู้ซื้อนะครับ แต่ตกอยู่ในมือของผู้ขาย นั่นคือเรื่องที่สองนะครับ แล้วเรื่องที่สามครับต้องมาสู้กับคนนะครับปัญหาของคนที่จ้องจะเอาเปรียบนะครับ ท่านประธานครับผมขออนุญาตใช้เรื่องสั้นๆนะครับเรื่องหนึ่งก็คือ ผมมีโอกาสผมส่วนหนึ่งก็เป็นชาวนาด้วยนะครับผมนำข้าวเนี่ยไปขายเพื่อจะไปจำนำที่โรงสีนะครับ สิ่งแรกที่เขาพูดก็คือว่าคุณภาพไม่ได้ ไม่รับจำนำ แต่ในระหว่างที่กำลังจะเอากลับนะครับก็ถามว่าถ้าจะไม่อยากกลับเนี่ยจะขายให้ไหมจะซื้อในราคา 5,000 บาทครับ ชาวนานั้นแบกความหวังไปที่ 15,000 แต่มีคนเสนอว่า 5,000 บาท ถ้าเอากลับ ก็ต้องเป็นภาระต้องไปจ่ายค่ารถเกี่ยวข้าวรถ10 ล้อค่าปุ๋ยครับไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายเขาครับเขารออยู่ ก็ต้องจำจนที่จะต้องขายณเวลานั้น ครับ ท่านประธานครับผม เห็นว่าโครงการนี้ไม่เอาใจใส่เพราะอะไรครับจนถึงวันนี้นะครับ รัฐบาลเพิ่งตั้ง จุดรับจำนำไปนะครับ600 กว่าจุดนะครับ แล้วก็เพิ่งจำนำข้าวไปเพียง 1,266,000 ตันเท่านั้น จากจำนวนยอดเต็มที่ต้องใช้ต้องรับจำนำนั้นประมาณ18 ล้านตัน เวลาผ่านมา30 กว่าวันครับรัฐบาลเพิ่งทำไปได้ 7% เท่านั้นนะครับ อีก 93% กับเงินอีก 300,000 กว่าล้านบาทถ้าเฉลี่ยแล้วนี่ครับ รัฐบาลต้องใช้เงินสำหรับโครงการนี้เดือนละเกือบ100,000 ล้านบาทนะครับ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งแรกที่ผมอยากจะ สอบถามนะครับ รัฐบาลนะครับว่า รัฐบาลเนี่ยมีมาตรการอะไรครับ ที่จะปกป้องคุ้มครอง และก็ช่วยเหลือให้ชาวนานะครับซึ่งไม่มีอำนาจต่อรองอะไรเหลืออยู่ในตอนนี้เนี่ยเวลานำข้าวไปถึงจุดรับจำนำแล้ว สามารถที่จะขายข้าวได้ราคาหรือจำนำข้าวได้ที่ 15,000 ครับไม่ใช่ที่ 9,000 บาทหรือ 11,300 บาทอย่างในปัจจุบันครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีครับ เชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ กระผมนายภูมิสารผล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดขอนแก่นพรรคเพื่อไทย รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ได้รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรี ให้มาตอบกระทู้ของท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ ต่อข้อถามของท่านสมาชิกนั้นกระผมขอเรียนว่าการรับจำนำข้าวนี้เป็น นโยบายสำคัญที่รัฐบาลได้แถลงต่อสภา และมีความมุ่งมั่นที่จะทำให้เกิดความสำเร็จให้ได้ โดยถือว่าข้าวเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญ ที่เป็นสินค้าพื้นฐานของประเทศ ทั้งในด้านเศรษฐกิจวัฒนธรรมและความมั่นคงทางอาหาร โดยปัจจุบันเนี่ยมีเกษตรกรที่เป็นชาวนา อยู่ 3,700,000 กว่าครอบครัว จำนวนถึง 20 ล้านคน รัฐบาลก็มีความเชื่อว่าการรับจำนำข้าวที่กำหนดความชื้นไม่เกิน 15% ข้าวหอมมะลิที่ 20,000 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเจ้าที่ 15,000 บาทต่อตัน เป็นราคาที่มีความเหมาะสม มีความถูกต้อง เพราะได้บวกต้นทุนบวกกำไร เพื่อให้เกษตรกรได้ มีความเพียงพอต่อการดำรงชีวิต เมื่อเกษตรกรมีรายได้มีความเป็นอยู่ที่ดี ก็จะยกระดับคุณภาพชีวิต มีกำลังซื้อในประเทศเกิดขึ้น จะกระตุ้นให้เศรษฐกิจในประเทศขยายตัวออกไปอย่างกว้างขวาง ซึ่งรัฐบาลได้รับทราบและตระหนักดีถึงปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ว่าการจำนำข้าวในอดีตที่เคยเกิดขึ้น หลายฝ่ายได้ท้วงติงด้วยความวิตกกังวล การที่ท่านสมาชิก ได้กล่าวถึงนี้ กระผมจึงรู้สึกขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นห่วงเป็นใยกับพี่น้องเกษตรกรเหมือนกับพวกเราทุกคนที่เป็นห่วงเป็นใย เราจึงใช้บทเรียนในอดีตมาเป็นครู เพื่อปรับปรุง ต่อยอด แก้ไขปัญหาต่างๆเพื่อปิดข้อบกพร่องต่างๆเหล่านั้น หวังว่าจะให้การจำนำข้าวเปลือกเกิดประโยชน์ต่อชาวนาอย่างแท้จริง และป้องกันความเสียหายของภาครัฐ จึงได้มีการกำหนดหลักเกณฑ์ ขั้นตอนการปฏิบัติ วางระบบกำกับอย่างใกล้ชิดรอบคอบและรัดกุม ตรวจสอบขั้นตอนอย่างเป็นระบบ และเข้มงวดตั้งแต่ต้นทาง ได้แก่การขึ้นทะเบียนและการออกใบรับรองเกษตรกร จนถึงปลายทางคือการส่งมอบและเก็บข้าวสารในโกดังกลาง ซึ่งเชื่อได้ว่า หากโครงการนี้สำเร็จ จะเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกร ต่อชาวนาอย่างใหญ่หลวง ดังนั้นข้อห่วงใยที่ท่านสมาชิกได้ถามมาว่า 1. เงินจำนวน 269,000 ล้านบาทที่เพิ่ม หรือมีอยู่แล้ว 359,000 ล้านบาท อันนี้ไม่ใช่ตัวเลขที่ถูกต้องนะครับ ความจริงเนี่ยเคยประเมินกันว่าจะใช้วงเงินประมาณ 300,000 กว่าล้านในการจำนำแต่ไม่ได้ใช้ครั้งเดียวครับจะมีการหมุนเวียนโดยมีเงินกู้จากธกส.ครั้งแรก 90,000 ล้านบาท ต่อมาก็เพิ่มวงเงินขึ้นไปเป็น 269,000 ล้านไม่ได้หมายความว่าเอาจากธกส.ทั้งหมดนะครับแต่เป็นวงเงินเหตุที่ลดจาก 300,000 กว่าล้านลงมาเหลืออยู่ประมาณ 269,000 ล้านก็เพราะว่า เกิดอุทกภัยมีน้ำท่วมใหญ่ ทำให้พืชข้าวของเกษตรกรเนี่ยได้รับความเสียหายไปจำนวนหลายล้านไร่ ซึ่งนับเป็นจำนวนตันข้าวเปลือกก็หลายล้านตันข้าวเปลือกก็จึงมีการกำหนดวงเงินให้แคบลงมาก็ไม่ส่งผลกระทบอะไรทั้งสิ้นเพราะเพียงพอต่อการที่จะรับจำนำข้าวจากชาวนา ประเด็นหนึ่งที่ท่านได้ถามว่า พี่น้องชาวนาได้เอาข้าวไปจำนำปรากฏว่าโรงสีไม่รับจำนำบอกให้เอากลับ แต่ถ้าไม่อยากเอากลับก็ขายให้ 5,000 บาทจึงจำเป็นต้องขาย ได้กรุณา บอกผมให้ชัดเลยครับคือโรงสีที่ไหน เกิดเหตุเมื่อไหร่ชาวนาคนนั้นคือใครที่เดือดร้อน เรามีคณะกรรมการติดตามตรวจสอบ มีหน่วย ปฏิบัติการพิเศษอีกหลายสิบหน่วยและมีวิธีการดำเนินการอีกมากมายที่จัดการเรื่องนี้ถ้าหากได้รับ ข้อมูลจากท่าน อย่างละเอียดเพียงพอ หรือในกรณีที่ท่านเรียนท่านได้ถามว่า จุดรับจำนำกว่า600จุด จำนำข้าวที่ผ่านมาได้เพียง 1.2 ล้านตัน ในจำนวนข้าวที่จะต้องจำนำกันถึงเกือบ20 ล้านตัน ขอเรียนว่าการที่ข้าวที่เริ่มจำนำมาได้มีจำนวนน้อยประมาณล้านกว่าตันนั้นก็เพราะว่าหนึ่ง พื้นที่การเกษตรในภาคกลาง ซึ่งเป็นแหล่งผลิตใหญ่แหล่งหนึ่ง เกิดน้ำท่วมข้าวได้รับความเสียหาย โดยปกติข้าวในภาคกลางก็จะออกในช่วงเดือนนี้แหละครับเดือนตุลาพฤศจิกายนนี่แหละเมื่อเกิดน้ำท่วมเกษตรกรได้รับความเดือดร้อนความเสียหายข้าวก็ออกมาน้อย แต่ว่านับจากเดือนธันวาคมนี้ไปครับข้าวในภาคอีสานภาคเหนือและภาคกลางอีกส่วนหนึ่ง ก็กำลังจะทยอยออกมา ซึ่งคาดว่าในเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้จะมีข้าวออกมานับจำนวน10ล้านตันซึ่งเราก็ได้วางแผนการ ในการที่จะเตรียมการรับจำนำไว้อย่างรอบคอบรัดกุม โดยผมได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้มาวางแผนกลางแผนที่ออกเลยว่าอำเภอใดจังหวัดใดคาดว่ามีปริมาณข้าวจะออกมากน้อยเท่าใดมีหน่วยรองรับเพียงพอหรือไม่มีเจ้าหน้าที่ที่จะไปปฏิบัติการเพียงพอหรือไม่ ให้มันเป็นไปตามที่คณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติได้กำหนดกฎเกณฑ์เพื่อให้เราปฏิบัติไว้ว่า จะต้องออกใบประทวนให้กับเกษตรกรได้อย่างช้าสุดไม่เกิน3วันและจากนั้นไม่เกิน3วันเกษตรกรจะได้รับเงินจากธกส.ซึ่งขณะนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นมีบ้างก็ได้รับการแก้ไขทุกวันทุกวันครับฉะนั้นถ้ามีปัญหาอะไรที่ท่านคิดว่าสามารถที่จะให้พวกผมได้รับข้อมูลที่ถูกต้องตรงชัดเจนก็กรุณาแจ้งได้เราจะตามไปแก้ปัญหาให้ทุกจุดเพราะปัจจุบันก็มีคณะกรรมการระดับจังหวัดที่มีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานนั้นได้ช่วยดูแลอย่างแข็งขันอยู่ด้วยขอกราบขอบคุณครับ
เชิญครับ
ท่านประธานครับ คำถามที่สองนะครับ คำถามแรกนั้นผมพูดถึงเรื่องของชาวนาที่มีโอกาสได้เข้าโครงการรับจำนำนะครับแต่คำถามที่สองนี่ผมได้รับ มาจากท่านสสประกรณ์มุ่งเจริญพรนะครับจังหวัดสุรินทร์ซึ่งท่านมีคิวที่จะพูดวันนี้เหมือนกันนะครับแต่ท่านได้สละให้ผมพูดนะครับผมถามอย่างนี้ครับว่าแล้วชาวนาอีกส่วนหนึ่งครับ ซึ่งได้รับประโยชน์เคยได้รับประโยชน์จากนโยบายของรัฐบาลในครั้งที่แล้วคือพวกที่ปลูกข้าวไว้สำหรับกินเองนะครับ ซึ่งคนเหล่านี้เนี่ยมีจำนวนมากนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่อยู่ในภาคอีสาน ทำ5 ไร่10 ไร่ ปลูกไว้แล้วก็เอาไว้กินในอดีตนั้นถ้าเป็นโครงการประกันรายได้ พวกเขาจะได้เงินส่วนต่างนะครับแต่ในขณะนี้คนเหล่านี้ไม่ได้รับอะไรเลยนะครับและที่สำคัญนะครับมีคนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ไม่มีที่ดินเป็นของตัวเองทำนาโดยเช่าเขา บางทีเจ้าที่ก็ให้เช่าแล้วก็เซ็นสัญญาให้แต่บางทีเป็นที่ที่ไม่สามารถจะทำสัญญาได้ก็ปลูกอยู่นะครับคนเหล่านี้ไม่สามารถจะเข้าร่วมโครงการและได้รับประโยชน์จากโครงการรับจำนำของรัฐบาลในชุดนี้พวกเขาไม่มีทางเลือกครับ เมื่อปลูกข้าวเสร็จก็ต้องเอาข้าวไปขายที่โรงสี แล้วราคาที่ตอนนี้นะครับที่เฉลี่ยกันนะครับโรงสีเนี่ยจะซื้อ ต่ำกว่าราคาประกันเนี่ยประมาณ 2,000 บาท ซึ่งคนเหล่านี้ไม่ใช่คนส่วนน้อยนะครับจำนวนมากท่านมีนโยบายหรือแนวทางอย่างไรที่จะทำให้พวกเขาได้รับประโยชน์เหมือนกับชาวนากลุ่มอื่นๆครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ คำถามที่สองของท่านผมขอตอบดังนี้นะครับให้ตรงประเด็น ว่าชาวนาที่เคยได้รับประโยชน์ ที่เคยปลูกข้าวไว้กินเอง จะเสียประโยชน์อย่างไร เรียนให้ทราบอย่างนี้ครับว่า ถ้าจะเปรียบเทียบกับโครงการประกันรายได้ของรัฐบาลที่แล้วว่าชาวนาได้รับประโยชน์ ก็มีส่วนดี แต่เราเชื่อว่าการรับจำนำเนี่ยจะให้ประโยชน์ชาวนาได้มากกว่า เพราะมีการเปิดประเมินโดยเปรียบเทียบ จำนวนข้าว สมมติตัวอย่างว่าข้าวที่ชาวนาระดับกลางๆสามารถผลิตได้เป็นข้าวสารสัก20 ตันเนี่ย ถ้าหากอยู่ในโครงการประกันรายได้ ซึ่งรัฐบาลที่แล้วดำเนินการไปใช้เงินไปปีที่แล้วประมาณ 6-7 หมื่นล้านบาท ชาวนาซึ่งขายข้าว รวมทั้งได้รับเงินส่วนต่างก็อยู่ในประมาณไม่เกิน ตันละ 10,000 บาท รวมแล้ว20 ตันนี่ก็จะแสนกว่าบาทไม่เกิน 200,000 แต่ถ้าหากอยู่ในโครงการจำนำข้าวเนี่ย มีการประเมินว่า ข้าว20 ตัน ชาวนาจะได้เงิน 200,000 กว่าเป็นอย่างน้อยใกล้ๆ 300,000 นี่คือข้อที่เราคิดว่าจะเป็นประโยชน์แก่ชาวนา ฉะนั้น ในส่วนที่ท่านบอกว่า ปัจจุบันเขาไม่ได้อะไรเลยเนี่ย ก็ต้องเข้าใจว่าการขึ้นทะเบียน เกษตรกรเนี่ยเพื่อตรวจสอบความเป็นเกษตรกรเนี่ยดำเนินการโดยกรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรก็เพื่อให้ชัดว่าผู้ใดเป็นเกษตรกร พื้นที่ปลูกข้าวเท่าไหร่ มีผลผลิตเท่าใดผ่านการประชาคมมี เกษตรอำเภอเกษตรตำบล มี ปลัดองค์กรปกครองท้องถิ่นเซ็นรับรอง ก็จะเป็นเกษตรกรที่สามารถเข้าสู่สิทธิอันนี้ แต่ในส่วนที่ถามว่า เขา ไม่มีที่ทำกินเป็นของตนเองเขาไม่มีหนังสือสำคัญ อันนี้ ผู้ที่กลั่นกรองเรื่องเพื่อรับรองเกษตรกรเนี่ย เขามีสิทธิ์ที่จะพิจารณาถ้าเขาพิจารณาเห็นว่าเกษตรกรรายนี้ควรจะได้สิทธิ์ความเป็นเกษตรกรมีใบรับรองเกษตรกร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ออกใบรับรองให้ ชาวนาก็มีสิทธิ์ที่จะนำใบรับรองและข้าวที่เขาปลูกนั้นมาจำนำก็จะได้เงินจำนำในเกณฑ์เดียวกันจึงเรียนดังนี้ครับ
songkarn เชิญนะ
ท่านประธานครับสำหรับคำถามที่3นะครับ ผมขออนุญาตนะครับเพราะว่า ผมไม่ทราบว่าท่าน รัฐมนตรีท่าน ผู้ตอบนะครับผมไปเห็นเอกสาร การประชุมนะครับของอนุกรรมการกำกับดูแลการรับจำนำข้าวครั้งที่8นะครับ/255 เมื่อวันที่10นะครับในเรื่องที่ 1.7 นะครับ ท่าน ได้เขียนว่าในมตินะครับเขียนว่าเห็นชอบให้แต่งตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาในพื้นที่แต่ละจังหวัดเป็นที่ปรึกษาในคณะอนุกรรมการติดตามและกำกับดูแลการรับจำนำข้าวในระดับจังหวัด อันนี้นะครับ ผมแปลกใจครับเพราะผมก็เป็นสสในพื้นที่และพื้นที่ผมก็ปลูกข้าวครับแต่ผมไม่ได้รับการติดต่อใดๆนะครับ ซึ่งผมก็คงจะปฏิเสธด้วยครับเพราะว่าเป็นการเข้าไปแทรกแซงการทำงานของข้าราชการนะครับแต่ที่แปลกไปกว่านั้นก็คือว่า เมื่อการประชุมครั้งต่อมานะครับ ในวันที่ครั้งที่9นะครับในวันพุธที่16เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ในวาระนะครับในเรื่องที่ 1.6 นะครับ ท่านประธานโดยคือท่านรัฐมนตรีนะครับก็เร่งรัดด้วยนะครับแล้วก็รับทราบ บอกว่าให้ทำหนังสือถึงผู้ว่าเพื่อแจ้งมติคณะอนุกรรมการ ให้แต่งตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นที่ปรึกษา ผมคิดว่าสสทุกคนคงไม่ได้รู้เรื่องข้าวหมดทุกคนนะครับและบางคนที่อยากรู้ก็อาจจะไม่ได้อยู่ในนี้นะครับผมก็อยากจะสอบถามท่าน รัฐมนตรีนะครับว่าท่านคิดอย่างไรครับท่านถึงได้ จะแต่งตั้งสสในแต่ละจังหวัดเข้าไป ในคณะอนุกรรมการในระดับจังหวัดครับ
ขอกราบเรียนท่านประธานสภาและท่านสมาชิกครับ เรื่องการ แต่งตั้งสสและสวเป็นที่ปรึกษาของคณะอนุกรรมการระดับจังหวัดเนี่ย เป็นความเห็นของที่ประชุมว่า บรรดาท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ดี ท่านสมาชิกวุฒิสภาก็ดีที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน ได้เกี่ยวข้องใกล้ชิดอยู่กับประชาชน รู้และเห็นปัญหาของประชาชนมาก ซึ่งเราก็ตระหนักไว้เหมือนกันว่าถ้าจะตั้งไปเป็นกรรมการนั้น อาจจะกลายเป็นเรื่องการแทรกแซงการทำงานของฝ่ายราชการ ที่ประชุมก็เห็นควรว่า หากทางผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะที่เป็น ประธานคณะอนุกรรมการประจำจังหวัด ได้เชิญสสและสวมาเป็นที่ปรึกษา เพื่อสอบถามข้อมูลให้ข้อคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ ก็น่าจะเป็นประโยชน์ยิ่งกว่าการที่จะไม่ได้ทำอะไรเลย ฉะนั้น ท่านก็จึงได้ สบายใจครับว่าไม่ใช่เป็นเรื่องของการแทรกแซงการปฏิบัติงานของทางราชการแต่อย่างใด แต่ส่วนที่บอกว่าท่านเป็นสสแล้วทำไมเขายังไม่ติดต่อไปนั้น ก็จะได้ สอบถามไปอีกครั้งว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยได้มีการประสานงานกับผู้แทนราษฎรหรือไม่นะครับเพราะผมเชื่อว่าความสามารถของท่านในฐานะที่เป็นผู้แทนราษฎรจากจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งเป็นแหล่งผลิตข้าวที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศก็คงจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรและการทำงานของ บรรดาเจ้าหน้าที่ในระดับจังหวัดหรือแม้กระทั่งในระดับส่วนกลางที่พวกผมทำกันอยู่ก็จะได้อานิสงส์จากความคิดความอ่านและความตั้งใจที่ท่านจะมอบให้ขอกราบเรียนครับ
จบกระทู้ถามสดนะครับ